เออ
โอเค
นางจะล้มนางจะล้ม
โอเคโอเคได้หรือว่าจะให้ยืนข้างบนฮะ
อ่ะเริ่ม ไม่เป็นไรครับเรียนตรงนี้แหละดีนะครับเสียงได้นะ
โอเคครับผม
เรียน
ครับผม
ครับขอขอถามในสิ่งที่โพสต์ล่าสุดว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
โอ้อันนั้นทุกคนตกใจมากเลย
อ่า
ความจริงมันคือเนี่ยครับมันเป็นการรณรงค์ของวันโรคหัวใจครับวันหัวใจโลกแล้วก็พอดีทางงานเนี่ยเขาอยากให้ผมรณรงค์ถึงความสำคัญให้คนตระหนักถึงความสำคัญว่าหัวใจเนี่ยสามารถวายเฉียบพลันได้อย่างเป็นเรื่อง เอส ซี เอ คือ Sudden Cardiac Arrest คนหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยฮะคือเป็นโครงการที่แบบว่าเรามีโปรเจกต์ด้วยการจะช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยข้อความด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะให้ความจริงเจตนาคืออยากให้ทุกคนรู้ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริงๆซึ่งนี่เป็นเรื่องจริงนะฮะลองไป search ดูใน Google เอ่อตอนนี้ภาวะที่คนหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยเราก็ติดสถิติโลกนะฮะมันมากขึ้นโดยไม่ควรมีก็เลยเป็นการที่อยากจะให้คนตระหนักรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นทุกจังหวะแล้วก็เลยจะมีข้อความที่เขียนถึงเอ่อเป็นเหมือนความในใจเป็นการระบายเพื่อให้ไม่ใช่ระบายสิครับพูดผิดหมายถึงเป็นความในใจที่แบบว่า พูดว่าเหมือนจะเป็นการที่ให้ทุกคนไม่ประมาทแล้วก็จะบอกว่าไม่กลัวตายไหมอาจจะใช่ อ๋อมันจะมีอีกโครงการหนึ่งที่ผมจะไปเป็นวิทยากรวันที่สี่นี้มันพอดีชนกันพอดีไม่รู้ได้เห็นหรือเปล่าที่ผมโพสต์ว่าการเตรียมตัวตายก่อนตาย อันนี้ผมจะเป็นวิทยากรวันที่สี่ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านพุทธทาสภิกขุท่านเคยพูดไว้ตั้งนานแล้ว ก็คือท่านเคยเทศไว้เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวตายก่อนก่อนตายแล้วมันสอดคล้องกับโครงการนี้พอดีนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันความรู้ให้ทุกคนทุกคนรู้ว่าควรตระหนักถึงสิ่งนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
เพราะหลายคนนึกว่าเป็นจดหมายลาเลย
หลายคนตกใจ
บายบาย
จะจะเรียกว่าจดหมายลาไหมถ้าเอาเรื่องจริงผมเป็นคนชอบเขียนอย่างนี้อยู่แล้วหมายถึงว่าไม่เคยโพสต์ผมจะเป็นคนชอบเขียนว่าถ้าสมมติวันนี้ผมตายผมอยากทำอะไรผมจะถามว่าถ้าวันนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำ อันนี้ผมถามตัวเอง ถ้าพรุ่งนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำแต่ส่วนใหญ่ผมจะถามว่าถ้าวันนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วมันจะเหมือนเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าอ๋ออันนี้ยกเลิกดีกว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำมันจะทำให้เรา จัดสรรเวลาชีวิตได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้มีปัญหาในชีวิตเพราะหลายคนจะคิดว่าเอ๊ะพี่เก็บว่าอยู่ในภาวะอะไรกับชีวิตหรือเปล่า
เครียดหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเป็นการที่แบบว่า เรียกว่าแบ่งแบ่งปันให้คนปรงมากขึ้นอยากให้คนได้รู้สึกแบบว่าไม่ต้องยึดติดกับตัวตนท่านในที่ผมเขียนเนี่ยจะมีตอนช่วงนึงที่บอกว่าอยากให้ใช้ชีวิตแบบว่าโดยไม่ยึดติด คือให้ แน่นอนยังเป็นมนุษย์อยู่ชีวิตทางโลกงานการทุกอย่างต้องทำหาเงินแต่ว่ายิ่งยึดติดยิ่งทุกข์และยิ่งทุกข์เมื่อไหร่เนี่ยยิ่งตายตอนก่อนตายอันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ตรงเลยตอนผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยฮะ เพราะผมเข้าโรงพยาบาลมารอบที่โอ้โหหกแล้วแต่ว่าไม่ได้ออกข่าวไปหลายรอบ ผมเอาอ่านหนังสือธรรมะ แล้วก็เปิดซีดีอ๋อแล้วก็ ตอนนอน ร่างกายมันรู้สึกมันเจ็บมันก็คงเจ็บแต่มันไม่ได้รู้สึกกับร่างกายเพราะเหมือนเตรียมตัวว่าถ้ามันจะไปก็ มันก็ต้องไปทุกเมื่อห้ามไม่ได้มันเลยทำอันนี้เป็นข้อดีจริงๆครับว่าถ้าจังหวะที่เราจะไปแล้วเรามีสติรู้ว่ายังไงเราก็ต้องไปมันจะทำให้เราเครียดน้อยลงเครียดน้อยลงตอนที่จะไป
แสดงว่าทุกวันนี้เรา
หรือว่าเพราะว่าเราผ่าน เราเฉียดความตายมาแล้วหนึ่งครั้งมันเลยทำให้เราต้องเตรียมตัวอีกครั้งหนึงหรือว่ายังไงครับ
อันนี้ อันนี้น่าจะใช่แต่ผมเป็นคนชอบเตรียมตัวอย่างนี้อยู่แล้ว ตั้งแต่ที่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆชอบปฏิบัติธรรม แล้วไปเจอซีดีท่านพุทธทาสเรื่องการเตรียมตัวตายก่อนตายตั้งแต่เด็กแต่พอจะบอกว่า ตรงนะถ้าเทียบคือมันทำให้เห็นภาพมากขึ้นตอนป่วย พอป่วยตัวเองก็เห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นมันทำให้ไม่ยึดติดมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ตกใจไหมคะหลายคนแบบมือมากับสิ่งที่เราโพสต์มาก
ผมแล้ว โทรศัพท์ผมร้อยกว่า
แห่ให้กำลังใจ
ตอบ ตอบไม่ตกโอ้โหแบบว่าต้องขอบคุณทุกกำลังใจมากๆครับขอบคุณทุกความห่วงใยที่สำคัญต้องขอโทษด้วยหากทำให้ใครเข้าใจผิดไปนะครับแบบว่ารู้สึกแบบว่าเกรงใจตกใจแล้วก็ขอบคุณด้วยนะฮะไม่ได้มีอะไรที่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดอะไรครับ
เขาเขาก็เลยไปโยงกับเรื่องครอบครัวของเรากับภรรยาตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
อัปเดตตอนนี้เป็น
ไม่น่าจะใช่ครับเพราะกิจกรรมกับลูกตอนนี้ก็เยอะครับแต่ไม่ค่อยได้โพสต์ใช่ฮะทำกิจกรรมเยอะ
อันนี้ขออนุญาตสอบถามก็คือก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
คุณจะเป็นคุณพ่อเหมือนเดิมครับยังไงก็เป็นคุณพ่ออยู่จนกว่าผมจะจากโลกนี้ไปก็คุณพ่ออยู่
ไม่เกี่ยว
ก็เขาเออของเขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาคุณแม่ผมก็ทำหน้าที่คุณพ่อใช่ครับต่างคนต่างทำหน้าที่
ฐานะฐานะภรรยาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรใช่ไหม
ตอนนี้คือพ่อและแม่ที่ผมอยากให้เขาโฟกัสต่างคนต่างโฟกัสใช่ครับเป็นขอเป็นคุณพ่อที่ดีดีกว่า
เกิดอะไรขึ้นนะขออนุญาตถามคุณว่าเกิดอะไรขึ้นถึงว่าเออ
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆฮะไม่ทราบจริงๆไม่เป็นเรื่องที่ผมไม่ทราบจริงๆ
เลิกลากันอะไร แสดงว่าพี่เอสไม่ได้คุยกับกับ
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆก็ต้องถามเขาดีกว่าครับแต่คือในเมื่อ ชีวิตคู่มันคือคนสองคน ถ้าในเมื่ออีกคนตัดสินใจยังไงเราก็ต้องผมไม่ชอบขัดคนอื่นผมไม่ชอบขัดคนอื่น
แสดงว่าสิ่งที่เราโพสต์ไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่องเราเรื่องเราเรื่อง
อ๋อไม่ครับเกี่ยวกับการโปรโมทเรื่องเอ่อ sudden cardiac arrest ครับการวันหัวใจวายเฉียบพลัน
แต่แต่ผมสงสัยว่าในฐานะพ่อและแม่ไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันเลยครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างนี้
ก็ อาจจะเป็นอะไรที่ มันเป็นบางคำถามเราถามไปต่อให้เราได้หรือไม่ได้คำตอบมันก็อาจจะไม่อยากจะไปกดดันเพื่อได้คำตอบก็เลยแบบว่าถ้าจะคนอื่นตัดสินใจยังไงผมอันนี้เรื่องจริงครับผมเป็นคนไม่ช่อย ไม่ชอบถามเกินสองครั้ง ไม่ชอบถามเกินสองครั้งถ้าถามเกินสองครั้งไม่ได้คำตอบก็คือไม่ถามอีกเลย
พี่เอสและในฐานะพ่อกับแม่เราแบ่งกันดูลูกยังไง
ก็เจอกันตามเวลาวันถ้าต่างคนต่างเออเขาเรียกว่าจัดตารางเวลากันนะฮะจัดล่วงหน้ากันยาวเหมือนกันใช่ครับ
กับลูกสาวตอนนี้เป็นไงบ้างคะก็
เอ๊ะเรามีโพสต์ยังไม่ได้มีโพสต์คลิปหลายคลิปคือตอนนี้ลูกเขาเป็นคนที่แบบว่าต่อรองเก่ง อันนี้เป็นเรื่องจริงฮะต่อรองเก่งแล้วก็ตอนนี้ให้ลูกเริ่มหัดขายของ มีให้มีกระเป๋าแบบว่าเป็นเขาเป็นแบบว่าแม่ครัวเขาทำอาหารแล้วก็รับโทรศัพท์ลูกค้าคือเป็นเกมนะฮะ แล้วตอนนี้แบงค์ยี่สิบเต็มกระเป๋าเขาแล้วเขาก็จะพกแต่ว่าถ้าเป็นเวลาลอง test เขาอยากจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใต้สำนึกยังไงถ้าเป็นคุณปู่คุณย่าสั่งของเขาบอกเขาไม่เก็บเงินฟรีแต่ถ้าเป็นคุณป้าคุณลุงเก็บเงินยี่สิบบาท
เขายัง
คุณพ่อไม่เก็บเงิน ใช่ฮะ
เขายังไคเนตสูงเลยดี
ยังใจดีใจดีเป็นคนใจดีมากใช่ครับ
ค่ะแล้วเราก็จะมีกิจกรรมหรืออะไรกับ กับกับลูกอีกไหมคะ
กิจกรรมก็มีกันเรื่อยๆฮะแต่ว่าข้อเสียยอมรับว่าข้อเสียตัวเองคือ ไม่ได้โพสต์มีคนไม่ชอบโพสต์แต่ว่าก็มีเก็บไว้เยอะเดี๋ยวคงต้องให้แบบว่าพี่ปอยครับพี่ปอยช่วยโพสต์ด้วยนะฮะ
พี่โพสต์อยู่แล้ว
กิจกรรมของลูกมีหลายกิจกรรมมาก
แต่ว่าลูกสาวก็เป็นความสุขทางใจเราเนาะ
เขาเป็นคนที่แบบว่าผมชอบเขาที่เขารู้สึก รู้สึกว่าเขาจะฉลาดกว่าพ่อ จริงๆครับผมชอบผมชอบพูดแต่เด็กตั้งแต่ว่าถ้ามีลูกที่ถ้าลูกฉลาดกว่าพ่อได้เมื่อไหร่นั่นคือความภูมิใจของผม
แต่เอ็ดก็ฉลาดมากแล้วนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับคือถ้าครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่เอสฝากโครงการมาสอบของพี่เอสนะครับ
โครงการวันเสาร์เรื่องการเตรียมตัวตายก่อนตาย
ใช่ใช่ที่พี่เอสจะบรรยายครับ
เอ่อวันเสาร์อันนี้เราสถานที่เราคือที่ อมรินทร์ ที่อมเอ๊ะอมรเดี๋ยวนะฮะขออนุญาต คุยกันแป๊บนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
ลืมชื่อสถานที่กลัวพูดชื่อผิด
อิมรายละเอียดโครงการ
อ่าโอเคครับคือวันเสาร์วันเสาร์ที่สี่ตุลาคมนะครับผมจะเป็นวิทยากรจะไปให้เรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์ของตนเองผสมกับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากธรรมะในเรื่องของการเตรียมตัวตายก่อนตาย มันอาจจะฟังแล้วดูเป็นการบรรยายวิทยากรที่รุนแรงจังเลยแต่ว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ดูตอนนี้สามารถปฏิเสธความตายได้ ไม่มีจริงๆไม่มีเลยแต่ทุกคนดันลืมเตรียมตัวตายก่อนตายผ่อนบ้านก็ลืมกู้เอ่อเตรียมตัวกู้นะฮะมีเตรียมตัวทุกอย่างแต่ไอ้ตายที่มันชัวร์ๆเราไม่เคยเตรียมตัวเลยก็เลยอยากจะแบ่งปัน ซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องประสบการณ์ตัวเองที่ยังไม่เคยแบ่งปันด้วยอยากจะแบ่งปันในวันเสาร์ที่สี่นี้นะครับผมในสถานที่ อาคารอมรรัชดาภิเษกนะครับหรือว่าถ้าใครยังไม่ทราบลองไปดูใน ในเพจ เอส กันตพงศ์ก็ได้ฮะจะมีรายละเอียดอ้อแล้วก็ไม่เสียค่าเข้านะครับงานเข้าฟรีมีอาหารมีเครื่องดื่มรับรองด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณคนเดียวที่ปรบมือให้นะ
เออนั่นแหละ
พี่มองตรงไปก่อน
ขยับ
พี่เอสฝั่งฝั่งฝั่งขวานะคะพี่เอสฝั่งนี้นะหนึ่งสองฝั่งนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสอง
เรียนมาขวาก่อนมาขวาก่อนอ่ะพี่พี่พี่กล้องแจ๊กกะลีนอ่ะขอบคุณครับ
เย้ได้แล้ว
พี่เอกล้องนี้หน่อย
อ่ะเป๊ะกับฝั่งนี้ครับโอเคครับเป๊ะ นี่นี่นี่โอเคค่ะได้เลยค่ะเป๊ะหนึ่งสองสาม
เอ๊ะเอาพี่ก่อนนะหนึ่งสองสาม
อ่ะพี่ขอไปทีนึงแนวนอนค่ะโอเคเรียบร้อย
เอานี้ก็เองเอาเองนะหนึ่งสองสาม
พวกเปลี่ยนตัวมาฝั่ง